ใครก่อนนะ
มึงก่อนดีกว่าเฮีย
ใคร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 เขาเล่นเล่นกับใคร
มึง
เล่นกันหมดอะ
เล่นกันทุกคนเล่นหมดเลย
ตอนนี้ไปหาให้ เขาพูดแล้วมา
มึงก่อน
โย โย โย
ไอเพลเล่นไหมเนี่ย
เฮ้ยโยนให้ใครคนนึงต้องเล่นนะเว้ยปีดไอ้เหี้ยเล่นด้วยกัน
เฮ้ยกูไม่เล่นนะเว้ยกูเล่นไม่เป็น
เล่นกันหมดเลย
ไม่เอา
ไม่เล่น
สองคนเนี่ยเอาไป
ใครที่ไม่มีเพื่อนควรจะฟังทาง
จัดการ
เออมันก็มี
นี้ ใครที่ไม่มีเพื่อนควรจะฟังทางนี้ ลองดูลองคิดกันให้ดีๆ
เรามานั่งชิลอะ
เราจะมีน้องสาวที่ไปกันทุกที่อ้าว
เออ
เดี๋ยว
จะหมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ้าวันนี้เราคิดถึง
อย่าปิดหน้าอย่าปิดหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าวันนี้เรายังคิดถึงก็ให้เรามารวม ให้เรามารวมให้เรามารวม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยว
อ่า อ่าขอส่งต่อให้มึงแล้วอะ
กันที่บนท้องฟ้า
ว่า
ขี่ยามาฮ่า แวนแวน
ส่งให้ใคร ไอ้บอล
บอล
แรปเลย
สวัสดีผมเรียนช่างอุดหมู่บ้าน
กูว่าแล้ว
ส่งให้ใครส่งให้ใครเอาอีก
เยอะ
เฮีย
ไหมเนี่ย
ส่งมาละที่หนึ่ง เยอะ
เอ้ย
ทำไมมันมีเพลงนี้ไม่เกี่ยวเลยวะ
เอ้ย
ขับรถแล้วอ่ะ
มึงเปิดบีทเพื่ออะไรสัตว์
ยื่นความสาวให้ชม
อ๋อ อ๋อ
ดอกไม้กลิ่นแรงล่อแมงตัวผู้มาดม แลกร่างเสพสม ยอมตรงเพื่อหารัก
มีคนอยู่โรงแรม
เฮ้ยใจเย็น
วันนี้ผมมาสอบ ที่โรงเรียนวันแรก จบไอ้สัส
ปิดเถอะก็ปิดเถอะ
ไม่เอาเว้ยหนุกดี
หนุกเฮียไอ้สัตว์ มันได้เวลากูมาเก็บไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็นแค่ไม้จะอะไรมาเทียบกับเหล็กเนี่ย
เย่เย่
ใครก่อนเนี่ย ใครก่อนวะ
ย่อย่
เยอะ
ย่อย่
กูเดียแบบ
จัด จังหวะเลย อะไรวะ
อ้าวตามมึงแล้ว
วันนี้ผมมาเรียน วันนี้ผมมาเรียนผมมานั่งเขียนที่
เพลงอินเดียเหี้ย
มีทีวีตู้เย็นยังเห็นอะไร
แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตา ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางสุ
เปิดไฮเวย์ หนึ่งพเนจรไร้บ้าน โอ้โห กูเป็นศิลปินแนวหน้าใช่ไหมเนี่ย
หิวแล้วเอาไปหาอะไรกินปะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเตะดู
รู้สึกคอแห้ง
นอนนะ กูเปิดนิทานให้ฟัง
โอ้มาดูดิ <laughs> เนี่ยฟังดูดิเออ
อะไรวะ
นอนเลย
เหี้ยอะไรวะ
ให้มึงนอน
กูเปิดให้น้องฟังเนี่ย
กูเปิดให้น้องเขาฟังเนี่ย
คุณหนูๆครับ
เออนอนดิ
เรื่องสโนไวท์กับคนแคระ จะไม่ใช่นิทาน
เออนอนไป
ไทยเรา แต่เรื่องราวของสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด ก็จะสะท้อน
เฮ้ยเปิดเพลงอื่นดิเหี้ยมึงฟังอะไรที่ทานเด็ก
นี่
น้อย